หลังจากสนามหลวงปิดปรับปรุงมานานกว่า หนึ่ง ปี ด้วยงบประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท กรุงเทพมหานครเตรียมจัดพิธีเปิดตัวสนามหลวงอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ ดร.ธีรชนมโนมัยพิบูลย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครบอกว่าการปรับปรุงสนามหลวงจะไม่เหมือนแบบที่เคยออกแบบเอาไว้ เนื่องจากสนามหลวงได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ การปรับปรุงทั้งหมดจึงต้องมีกรมศิลปากรเข้ามาควบคุมดูแล สำหรับสิ่งที่อยู่คู่สนามหลวงมานาน ซึ่งสังคมส่วนใหญ่มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาสังคม ทั้งคนเร่ร่อนไร้บ้าน และหญิงค้าบริการทางเพศ กทมไม่เคยมองข้ามปัญหา ซึ่งขณะนี้ได้มองหาสถานที่เพื่อรองรับกลุ่มคนเหล่านี้ เพื่อให้พวกเขาสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างอิสระ แต่หากเป็นคนเร่ร่อนที่มีอาการป่วยทางจิตก็จะส่งตัวเข้ารับการรักษาตามอาการ ส่วนปัญหาค้าบริการทางเพศรอบสนามหลวงนั้น กทมได้ติดตั้งเสาไฟโดยรอบเพื่อส่องแสงสว่าง น่าจะช่วยให้เกิดความอับอายและลดจำนวนลงได้
นะฮะแต่วันนี้สนามหลวงสวยงามแล้วก็สมกับที่อยู่หน้าพระบรมมหาราชวังและก็วัดพระแก้ว กลุ่มคนเร่ร่อนเองเทพนครก็ร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็เตรียมพื้นที่รองรับให้รวมทั้งร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เนี่ยนะครับเตรียมพื้นที่ที่บางพลัดก็รับไปหลายร้อยคนเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เราไม่ได้ทอดทิ้งนะฮะก็ยังเยียวยาดูแลอยู่ ผู้ค้าเราก็ให้ไปขายที่คลองหลอดนะเขาก็อยู่ได้นะครับแล้วก็เรายังเตรียมการที่จะพัฒนาคลองหลอดให้เป็นถนนคนเดินด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น ในภาพรวมเมื่อมีการบูรณาการช่วยกันคนละไม้คนละมือทุกฝ่ายแล้วเนี่ย ก็อยากให้คนกรุงเทพนะครับได้ช่วยหวงแหนทรัพย์สินตรงนี้เพราะว่าทั้งหมดมาจากภาษีคนกรุงเทพทั้งนั้นเลยนะครับ
สนามหลวงโฉมใหม่จะมีรั้วกั้นแบบเปิดปิดได้โดยรอบ แต่จะเปิดช่องกลางไว้ให้ประชาชนได้เดินผ่านอย่างสะดวก ซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถเข้าใช้พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงสี่ทุ่ม โดยห้ามนำสินค้าเข้าไปจำหน่าย จอดรถ หรืออาศัยเป็นที่นอน หากมีผู้บุกรุกหรือฝ่าฝืน มีโทษจำคุก สิบ ปี หรือปรับเป็นเงินจำนวน หนึ่ง ล้านบาท ตามพระราชบัญญัติโบราณสถาน โบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ทางด้านนายณัฐีสรวารี นายกสมาคมสร้างสรรค์กิจกรรมอิสระชนบอกว่า เป็นเรื่องที่ดีที่สนามหลวงได้รับการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามยิ่งขึ้น แต่คุณค่ากลับลดน้อยลง เนื่องจากการแก้ปัญหาเรื่องคนเร่ร่อนนั้นยังไม่ชัดเจน และช่วงปิดปรับปรุงสนามหลวงที่มีการล้อมรั้วสังกะสีโดยรอบทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตที่ไม่ใช่คนเร่ร่อนไร้บ้าน เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุ เพราะต้องลงมาเดินบนถนนมากกว่า สาม ราย อย่างไรก็ดีการปรับปรุงสนามหลวงในครั้งนี้ สิ่งที่เห็นได้ชัด คือภูมิทัศน์ของสนามหลวงที่สวยงามยิ่งขึ้น นอกจากนี้กทมยังได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดและกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งหมด สี่สิบสอง ตัวรอบสนามหลวงเพื่อช่วยสอดส่องดูแลความปลอดภัยของประชาชนด้วย